กราบสวัสดีจ้าสมาชิกค่ำคืนวันที่ 22 นะคะ ก่อนอื่นเลยใครเข้ามาแล้วให้กดถูกใจให้แอดบีด้วยนะคะ ค่ำคืนนี้ดาวโจนส์แอดบีจะให้ ตามนี้เลยนะคะ ดาวโจนส์นะคะวิ่ง 2 รูด 4 นะคะ 5 6 7 นะคะ จับมัดกันกับ 2 4 4 7 6 7 2 5 7 2 5 4 6 7 วิ่งบนรูดล่างตัวเดียวให้เป็น 4 นะทุกคน ต่อมานะคะจะเป็นดาวโจนส์ VIP นะคะ เราจะให้ทุกคนทำเหมือนเดิมเลยนะคะ ก็คือ วิ่ง 8 รูด 0 9 1 2 จับมัด 8 กับ 0 0 2 12 8 9 8 2 9 0 1 2 วิ่งบนตัวเดียวนะคะ คือ 0 นะ วิ่งบนรูดล่างนะคะ 0 ต่อมานะคะจะเป็นลาวสตาร์ VIP นะคะลาวสตาร์ VIP วันที่ 21 นะคะ ให้วิ่ง 8 รูด 0 นะคะ 1 2 3 จับมัดกันให้หมด 0 3 2 3 8 1 3 8 1 0 2 3 วิ่งบนรูดล่างตัวเดียวให้เป็น 0 นะคะทุกคน ต่อมานะคะจะเป็นฮานอย 4D นะ เราจะให้ทุกคนวิ่ง 5 รูด 0 1 2 3 จับมัดกันให้หมดนะคะ 0 3 2 3 5 1 3 5 1 0 2 3 วิ่งบนรูดล่างตัวเดียวให้เป็น 0 นะคะ